คุณมีนิสัยแบบนี้คุณจะกลายเป็นคนที่รวยเร็วอย่างแน่นอนบน Online และก็ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นั่นก็คือนิสัย คนที่คิดแล้วทำทันทีค่ะ อันนี้บอกเลยว่าคำว่าวินัยที่แท้จริงนี่แหละนะคะ คิดแล้วทำทันที และวินัยที่แท้จริงคืออะไรรู้ไหมทุกคน วินัยที่แท้จริงมันก็คือการที่เราทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำแต่ว่าเราจำเป็นต้องทำเพราะมันมีผลต่อชีวิตในความก้าวหน้านะ ในการงานการเงินของเรา เราเลยจำเป็นต้องทำเฮ้ยเราจำเป็นต้องออกกำลังกาย จริงๆเราไม่ชอบออกกำลังกาย แต่เราต้องฝืนตัวเองเพื่อที่จะออกกำลังกาย เพราะว่าเราสุขภาพไม่ดี เราก็สุขสุขภาพแย่ แล้วถ้าเราออกกำลังกาย เรารู้ว่า สุขภาพเรามันจะต้องค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอน เหมือนกันเลยค่ะ การที่เราเป็นคนที่คิดแล้วทำทันที เรา จะอัดคลิปวิดีโอ เราอยากจะสร้างแบรนด์ เราอยากจะออกฝึกตัวเอง ฝึกออกมาขายของ เราอยากจะฝึกไลฟ์สด คือทุกอย่าง ถ้าเราคิดแล้วทำทันที ไม่ต้องรอให้มัน perfect มากเนี่ย ไม่ต้องรอให้เก่ง ไม่ต้องรอให้เรียนจบคอร์สก่อน ไม่ต้องรอให้พูดคล่องก่อน ไม่ต้องรอให้อัดคลิปแบบได้ดีก่อน ไม่ต้องรอตัดต่อให้ perfect ก่อน คือ ถ้าเราไม่ยึดติดสิ่งนั้น มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ปลดล็อกตัวเองได้เร็วมากๆเลย คือเราไม่ยึดติด แต่เราโฟกัส ในการขอบคุณตัวเองในทุกๆวัน ขอบคุณตัวเองกับการลงมือทำ เฮ้ยดีมากเลย เราทำได้แล้ว เฮ้ยเราอัดคลิปได้แล้ว เรา ตัดสินใจ เฮ้ยเราไลฟ์ครั้งแรกได้แล้ว อย่างน้อยมันคือการได้พัฒนาตัวเองอะเราดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ร้อยวันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรอให้ตัวเอง รู้ทุกเรื่อง เก่งทุกเรื่อง ฉลาดทุกเรื่อง แล้วค่อยลงมือทำอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เราอย่าไป เอาความคิดของคนอื่นเนี่ยมาใส่ในหัวของเรา แล้วเราอย่าให้คำพูดของคนอื่นมันมีอิทธิพล มากกว่าความรู้สึกความต้องการของตัวเรา การได้ออกมาไลฟ์สด การได้ออกมาทำบางสิ่งบางอย่าง การที่ได้เริ่มฝึกการขาย การได้หาเงิน การได้หาอะไรทำอะไรเสริม เพื่อที่เราจะมีรายได้เพิ่ม อย่าไปอาย อย่าไปกลัวค่ะ ทำไปเลยค่ะนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข และที่สำคัญชีวิตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับรายได้นะคะ ฝากไว้ให้กับทุกคนค่ะ